สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องในพารวยนะครับผม สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 วันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอข้อมูลแนวทางลดต้นทุนในการซื้อนะครับ เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ หรือเขาเอิ้นว่าเลขดับนะครับผม เลขดับลดต้นทุนครับ สำหรับเลขดับลดต้นทุนก็หมายความว่าเลขที่บ่สมควรที่ซื้อ หรือว่าบ่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ความหมายว่าบ่มาครับ บ่มา บ่ออกครับ บ่ออกทางตรง เน้นว่าตรงนะครับ บ่แม่นโต๊ดครับ ตรงครับ นะครับผม ของวันที่ 1 มีนา 67 ที่ฮอดถึงนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมีเลข 3 ตัวท้ายนี่จั่งซี้ก็ขออภัยนะครับ ที่ถืกกับเลขมักนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขดับครับ เลขดับบ่ออกนะครับ ใช้ได้เป็นปีแล้วครับ ย้อนคืนหลังได้นะครับ สูตรง่ายๆครับ เฮ็ดเองได้ คำนวณเองได้นะครับผม ไปคำนวณได้ครับ เพราะว่าเราเอาไปเฮ็ดเพื่อให้ลดต้นทุนนะครับ มาครับ มาเบิ่งกันเนาะครับผม วันที่ 1 มีนานะครับ ลดต้นทุน เฮ็ดได้ง่ายๆครับ เฮ็ดใช้เองได้เด้อครับเด้อ เฮ็ดใช้เองได้เลยครับ มันออก ที่ผ่านมาออก 395 นะครับ 395 เฮาก็เพียงแค่ว่าเฮาร้อยมาลัยเลยนับถอยหลังนะครับ นับถอยหลังลงไปนะครับ ถอยหลังลงนะครับ ให้มันได้ 10 หลักนะครับ 3 2 1 0 จั่งซี้นะครับ ถอยหลังไปเลยครับ ไปเรื่อยนะครับ 9 8 7 6 5 4 แล้วก็ 3 นะครับผม ก็ลงไปครับ ให้มัน 3 บน 3 ล่าง ให้มันจั่งซี้นะครับ ลักษณะนะครับ จั่งซี้นะครับ ก็คือนับถอยหลังนะครับ เฮาจะได้รู้จักว่าสามตัวชุดที่เฮาสิซื้อนี่มันได้ตัวใดแน่นะครับผม เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปครับ เข้าใจง่ายดอกครับ เฮาก็เฮ็ดไป ไปเรื่อยนะครับ ถอยหลังไปเรื่อยครับ นะครับผม ถอยหลังไปเรื่อยครับ เฮ็ดใช้เองครับ ใช้เองได้ครับ เพื่อเฮาสิบ่จำเป็นต้องสิไปซื้อนะครับ เพราะว่ามันแม่นอีหลีครับ ยอมรับว่าแม่น เพราะว่าเฮ็ดคืนมาแล้วนะครับ เฮ็ดคืนมาแล้วก็ใช้ได้เป็นปีครับ ที่เฮ็ดมานะครับ เพิ่นแนะนำมา เฮาก็เฮ็ดไปนำเพิ่นนะครับ มันก็แม่นอีหลีครับ พิจารณาเบิ่งก็แม่นแท้ครับ แม่นแท้ล่ะครับ บ่มาอีหลีครับ สามตัวตรง สามตัวตรงบ่มาอีหลีนะครับ แต่ว่าโต๊ดนี่หรือว่าเลขสับวางน่ะมาอยู่ครับ สามตัวตรงนี่บ่มา เอาก็เฮ็ดไป เลขล่างเฮ็ดคือกันนะครับ เลขล่างเฮ็ดคือกัน ใส่ได้คือกันครับ เลขล่างก็ได้นะครับผม ล่างก็ใส่ได้คือกัน นะครับ มันจะเป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับ ตามที่เห็นครับ ที่เฮ็ดลงมาแล้ว ลักษณะจั่งซี้ เฮาก็พิจารณาเบิ่งครับ นี่เขาเอิ้นว่าเลขดับครับ ดับสามตัวตรง งวดวันที่ 1 มีนานะครับ ที่ฮอดถึงนี้ ถ้าผู้ใดมีเลขในใจก็ผ่อนครับ ผ่อนคือว่าบ่จำเป็นต้องซื้อครับ ถ้าซื้อก็ซื้อโต๊ดครับ โต๊ดมาได้ครับผม นะครับ พิจารณาเบิ่งครับ ใช้เองง่ายๆครับ เพราะว่าแนะนำเลขเด่นมาหลายคลิปแล้ว งวดนี้ก็มาลดต้นทุนกันครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมครับ กดติดตามให้นำแน่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ